เห็น นั่งอยู่ในห้องนี่ เห็นอะไรลูกอะไรไม่รู้แดงๆค่ะ สองลูกนะคะ หึ ลูกอะไรเอ่ย สีชมพูแดงๆ น่าค่ะ สองลูก ลูกอะไรเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอเดาก่อน อ่า ฟักข้าวค่ะ สงสัยจะเป็นฟักข้าว สวยเนาะ ประดับ สวย สวยงาม ตอนนี้ก็ได้แค่ มองออกนอกหน้าต่าง <laughs> วันเสาร์อาทิตย์ค่อยให้น้องกายออกไปเดินเล่น พาไปเดินเล่น นะคะ สวยงาม